สวัสดีผู้ติดตามช่อง Veemortor Shop นะครับ วันนี้ผมเอาสินค้ามารีวิวให้ เพื่อนๆผู้ติดตามได้รับชมนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มล่างนิชชินนะครับผม ของแท้ดูยังไงนะครับ ก็จะอธิบายเป็นจุดๆไปนะครับผม นะครับ โดยโดยรวมๆก่อนนะครับผมนะ นะครับ ที่เห็นเด่นชัดของปั๊มนิชชินนะครับผม คือ ภาชนะ บรรจุนะครับ กล่องจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ตัวนี้ นะครับ กล่องจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม นะครับ มาดูตัวสินค้ารอบๆกันนะครับผม ตัวนี้เป็นปั๊มหนึ่งสองห้า นะครับ ปั๊มหนึ่งสองห้าเก่านะครับ ตัวนี้ อันดับแรกนะครับ นะครับ ก็จะไปดูกันที่โลโก้นิชชินนะครับผม จะเป็นตัวนูน นะครับ มี คิว ซี นะครับ คิว ซี แต้มสีเหลืองนะครับผม ตัวนี้ ตามจุดสำคัญต่างๆนะครับผม นะครับ ตัวนี้จะมีผ้าเบรกในตัวนะครับ ตัวนี้มีผ้าเบรกในตัวนะครับ มีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ทางร้าน เอามาให้ชม สาม สีนะครับ ตัวนี้ จะมี เลเซอร์ โค้ดจุดไข่ปลานะครับผม ดูตรงไหนครับ เลเซอร์โค้ดจุดไข่ปลา นะครับ นะครับ เลเซอร์โค้ดจุดไข่ปลานะครับ เบอร์นี้นะครับ แล้วก็จะมี คิว ซี ให้เรา ตรวจดูนะครับ คิว ซี สีเหลืองแต้มนะครับนะ แต่ละตัว เลเซอร์ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ จะไม่มีน็อตน้ำมันให้นะครับ ในกล่องไม่มีน็อตน้ำมันให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาชนะบรรจุด้านในของปั๊มนิชชินนะครับผม แกะกล่องกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ไม่มีตัวกันกระแทกนะครับ ไม่มีตัวกันกระแทก เป็นถุงบ้านๆนะครับ สีสวย ราคานะครับ ก็มีตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคาไม่เท่ากันนะครับผม ต้องบอกว่าไม่เท่ากันนะครับ ใส่รุ่นไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เก่านะครับ ก็สามารถใส่ได้อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเป็นเวฟร้อยนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยเช่นกันนะครับ ถ้าเป็น ร้อยสิบ ร้อยสิบ นิ้ว ร้อยสิบ แอล อี ดี ร้อยยี่สิบห้า นิ้วประวาน ร้อยยี่สิบห้า นิ้ว แอล อี ดี ต้องซื้อขาคาลิปเปอร์แยกนะครับผม มีทั้งหมด ห้า สีนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามีทั้งหมด ห้า สีนะ แต่เราให้ชม สาม สีนะครับ นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับผม โค้ดแต่ละตัวไข่ปลาจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Veemortor Shop ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเราจะได้หาสินค้าใหม่ๆ แท้ๆ มาให้ผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม ที่บอกว่าราคาไม่เท่ากันเนี่ยครับ อยู่ที่แต่ละร้านขายนะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับผม